บัตร KRUNGSRI NOW ดียังไง ถือเป็นบัตรที่ดีที่สุด ในประเทศไทยใบหนึ่งเลยนะครับ บัตร KRUNGSRI NOW สำหรับซื้อของออนไลน์โดยเฉพาะนะ ซื้อของ 6,000 บาท ได้เงินคืน 300 บาท ตีเป็นเงินคืน 5% ซึ่งเป็นเรทการคืนเงินออนไลน์สูงสุดในประเทศไทยตอนนี้เลยนะ วิธีคิดเงินคืนจะแปลกกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ ปกติเขาจะคิดตามรอบบิล ถ้าเกิดรอบบิลเราสิ้นเดือนเขาก็ตัดแล้วก็ให้คะแนนสิ้นเดือนถัดไป แต่นี้เขาจะตัดเป็นตามวันปฏิทินนะครับ คือจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ก็คือรอบเดือนของเขาจะนับแบบนี้ แล้วรอบเดือนถัดไปคือวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 วันเดือนถัดไป อาจจะไม่ได้ตัดตามรอบบิล ตัดตามรอบปฏิทิน แล้วก็มีโปรเล็กๆน้อยๆครับ ก็คือ ทานร้านอาหารได้คะแนน 2 เท่า ก็ไม่ใช่โปรที่ดีมากนะครับ บัตร UOB World ทานอาหารยอดน้อยๆICBC Horoscope หรือว่า UOB Lazada ทานอาหารยอดเยอะๆ ก็จะดีกว่า ก็มีเท่านี้ครับ KRUNGSRI NOW นี่เป็นบัตรที่มาแรกๆเลยนะครับ ที่ให้ สิทธิประโยชน์ออนไลน์ที่แบบ รู้สึกว่าจะเป็นใบแรกและใบเดียวในตอนนั้นเลยนะ ที่มันออกมาตอนแรกแล้วมันให้เงินคืน 5% เลยอะรู้สึกน่าจะเป็นใบแรกเลย เพราะว่า ผมเห็นบัตรเครดิตใบเนี้ยมันมาก่อน Aeon Primo Aeon Next Gen มันมาก่อนนะครับ ก็คือ ครั้งหนึ่งเคยเป็นบัตรที่แบบดีที่สุดในประเทศไทยในเรื่องการใช้จ่ายออนไลน์ ส่วนตอนนี้ก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับ โดยมีเพื่อนยืนข้างๆหลายคน นะครับ ใครอยากจะสมัคร KRUNGSRI NOW ก็ สมัครมาใช้จ่ายออนไลน์ ส่วนคะแนนสะสมเนี่ยก็ แลกเป็นเครดิตเงินคืนก็ได้นะครับ มันมีคะแนนเก็บสะสมแบบตามปกติด้วย แลกเป็นเครดิตเงินคืนก็ได้ 0.4% งี้นะ แต่ว่าถ้าผู้ชมเก็บคะแนนไว้แลกช่วงโปรโมชั่น มันก็จะได้ประมาณ 1.2% นะครับ แบบล่าสุดก็เป็นโปรแบบ 299 คะแนนแลก คูปองชาไทยกาลัน 100 บาท นะครับ คะแนนก็มีค่าเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่า ครับ KRUNGSRI NOW สำหรับใช้จ่ายออนไลน์